ครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาชมควายพี่น้อง ควายงามเกษตรกรเพิ่นเลี้ยง ไว้ เจ้าของควายตาเขาซื้อไว้ไหนเนาะเจ้าของควายแนะนำตัวฮะ
ตาวี ตาวี
ตูวี่
ครับ
พ่อใหญ่วี่เนาะ เพิ่นมีควายเลี้ยงควายมาโดนไปตา
เลี้ยงมาได้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
ตัว เทิกนี้นะเป็นตัวที่สี่เลย
ตัวที่สี่แล้ว
ครับ
โอ้เขาเลี้ยงควายอันควายเถิก
มัน ถ่ายทอดมันลงไป
ควายเถิกพอพันธุ์พร้อมเนาะเขาไว้สมพันธุ์รับจ้างบ่
ครับ เอาไว้ถ้าไถ
โอ้ไถสวน
ครับไถสวนไถนา
โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันนั้นสวนพร้อมเด้
เสีย
เฮ็ดเกษตรพร้อมเพิ่นบ่ได้ใส่รถยากเนาะตาเนาะ
ครับ
ใส่ควายไถเลย
อันนี้ก็เสี่ยวเข้าไปไถตัวนี้ก็เฮ็ดตีแปลง
โอ้ไถนี่บ่
ครับ แปลงมันก็ตีเอาอย่างที่เลย
โอ้มันไถเป็นเนาะ
ครับ แค่นี้มันก็เข้าไปถ่ายได้เลย
โอ้
ถ่ายได้
มีไถบ่พ่อใหญ่เดี๋ยวนี้
ก็มีนะเนาะ
โอ้ไถได้เลยเนาะ
ครับ ที่ห้างให้เบิ่งก็ได้
บ่ไถเบิ่งจักหน่อยนี่พ่อใหญ่
ก็ได้
โอ้มันไถได้ ไถหน้าได้พี่น้องค่อย
ได้
มันหายบ่พ่อใหญ่นี่
บ่ได้
บ่หายเนาะ
บ่หายบ่หาย
ยาวพี่น้อง
เนี่ย ที่ห้างถ่ายให้เบิ่งเด้อ
เงยเพิ่นไถหน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะเบิ่งไถหาเบิ่งยากเด้อพี่น้องไถหน้านี่สมัยขมูลเบิดล่ะ
ครับ
ควายแม่เฮาก็มีเนาะ
ค่อยแม่กระจุมนั้นละ
ควายแม่อยู่ทางใต้เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งควายเถิกนำเพิ่นก่อนเพิ่น
มีแม่
จังสิพาไปส้มอยู่ทางใต้พี่น้องแม่ลูกอยู่
แม่ลูก
กกหางดีพี่น้องหางปลายหางมัน หางผัวดี
หางยักษ์คดจังหน่อย
บ่ แต่ว่าขนหางมันไหมปลายฝ้อยหางมันไหม ดกดีพี่น้องเป็นควายผู พูดควายแม่เพิ่นอยู่ทางใต้เพิ่นพี่น้อง ควายแม่เพิ่นอยู่ทางใต้ เพิ่นเฮ็ดอัน สวนพี่น้อง เฮ็ดสวนแล้วมีควายเป็นไว้ไถ เดี๋ยวเพิ่นไปเอาไถมาสิเพิ่นมาไถให้เบิ่งพี่น้อง
ไม่
เพิ่นปลูกผักโหระพาผักอันตะเภาพี่น้องกะเพรา แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อันใส่รถไถใส่ควายไถพี่น้อง ควายเพิ่น ใส่ควายไถ ควายเถิกใหญ่เอาไว้ไถหน้า หันรถไถยังได้เติมน้ำมันเนาะ
รถไถมันได้ล่อเขามา
ต้องรอเขามาแล้วก็ต้องอันยากคันมันซื้อมาก็ต้อง
โลกกากับเขานัดให้โลกคือเดี๋ยวกับจ้างมารับอยู่
เขาต้องเป็นผู้นัดเฮาเนาะ
ครับ
อันนี้ห้องเฮาเฮ็ดเองได้นี่ห้องเฮานี่ตื่นมาก็ น้ำมันก็บ่ได้เติมหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็แม่นโลด
ทางใจพูดกับไทยดำเอา
โอ้ข้างใต้หน้าพ่อใหญ่ข้างใต้ก็เอารถเอาควายเขานี่ไถดำเลย
ครับ มันมีอยู่ทางพูน7 ไร่ ทางที่14
บ่ได้จ้างรถจักเทีย
บัว
นี่พี่น้องมันสิห่าง หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อปล่อยไถนาขโมยคนพระเจ้าทิมไปเบิดล่ะ
นั่นล่ะ
ยังบ่มีผู้อนุรักษ์ไว้อยู่
เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะเนาะ
ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งพี่น้อง บางคนก็บ่เคยเห็นจังเที่ยเด้
บ่ละนักศึกษาก็ไปเรียนหนังสือก็ไป
นักเนาะ
ถ่ายรูปหน่อยเด้อตาโอ้ยเอารูป
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องพิธีไถมันเพิ่นใส่อันนี้ มันเป็นมาแต่น้อยไปได้น้อยเนาะ
ครับ
ใหญ่มากแล้วฝึกบ่ได้ควาย
มาได้2 ปีปลาย ฝึกก็เลย
โอ้ได้2 ปีนี่ฝึกเลยเนาะไปลาไป ไปพี่น้องเขาเบิ่ง บ่ได้เติมน้ำมันยากพี่น้อง
ครับ
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ตีแปลงเองมัน
ตีแปลงเนาะ เพิ่นสวนเพิ่นพี่น้องพี่เพิ่นปลูกกกม่วงก็มี ป่าม่วงของพี่ อันนี้ก็ผัก กะเพราพี่น้องทรงปลูกทรงเลยพี่น้อง นี่เพิ่นไถ น่าจะตีแปลงกับไถเลย มันก็บ่ฟึดบ่ฟัดตัวเนาะเพราะมันเคยเนาะ
ฮะ มันเคย
มันเคยโอ้มันเป็นมันก็บ่ได้ยากอันตัวบ่เป็นมันก็อันนะ
มันก็พืชถึงเนาะ
มันก็ฟืดเนาะอันนี้มันเป็นแล้ว
เป็ดเบิดอาจารย์ก็เป็ดเบิดได้นะ
โอ้มันใหญ่ป่านนี้มันก็ลากไหลหลุดเนาะ นี่พี่น้อง เลี้ยงไว้ใส่แรงงาน ควายถึก ควายแม่นี่ก็ไถได้เด้เนาะ
ได้ครับ
โอ้ข้างเฮานี่เป็นวัตถุตัวบ่ควายแม่นี่
ครับ
โอ้เป็นเบิดพี่น้อง
ฝึกไว้มัน ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะพอได้เบิ่ง
อย่าไปทิ้งของมัน
เนาะ ตีแปลงเขาก็ตีได้เนาะ มามาบักลามา
จ้างเขามันก็เพื่อเขาจะมาเฮ็ดให้
เนาะ ก็รอเขาอยู่เนาะ
รอ กากะเน่าเรือก็ได้
แม่น แต่ว่าอายุมันในปี2
เนาะ
ปีนี่เริ่มได้เนาะ
ครับ
เริ่มฝึกเลย ถ้ามันเป็นแล้วมันก็ฮู้
มันก็หงองเองมัน
มันก็ไปของมันเองมัน ไถก็บ่ยังเมื่อยเด้อตาเนาะ
บ่ละ
มันก็บ่ได้แล่นบ่ได้ย่างไวคือรถไถเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปธรรมดามันนี่
เอาไปเรื่อยๆ
เนาะ แต่ว่าก็ซ่าแน่ก็ธรรมดาเนาะแฮงผู้เฒ่าสิไปไวหลายก็บ่เป็นท่า
บ่ได้เนี่ย
เนาะ
เจ้าของก็บ่ทันมัน
บ่ทันมันเด้ บ่โคตรสิเมื่อยย้อนดอกเนาะควายมันหลำแหม
มันบ่เมื่อยนะมันคนนี่แหละ
คนเพิ่นสิเมื่อยกว่ามันแม่นบ่
ก็มีแต่มันน่ะไถทั้งนั้นก็ยังสิไถไว้ถ้าผู้ยาอยู่ ผู้ยามันกินตอนหน้าแล้งน่ะนะ
เออว่างๆเฮาก็ไถเนาะ
ครับ
อยากได้ไถมาได้ก็ไปไถโลด บ่ต้องรอ บ่ต้องว่าไปซื้อน้ำมันมาแน่สูบ่ได้ว่าเนาะ
บ่
<laughs> เพิ่นได้อายุจักปีแล้วเพิ่นนี่
5 ปีนี่ล่ะ
โอ้5 ปี ไถนาพร้อมพี่น้องแล้วก็อันสมพันธุ์พร้อม
สมพันธุ์กับเขาให้300 500นี่ แล้วแต่เขาสิให้
เนาะ มันก็บ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ
บ่
มันบ่ได้เอาตัวมันไปเนาะเอาแต่น้ำเชื้อมันไปซื่อ
แต่มันเข้ามาเชื่อง
แต่ว่าก็มีคนมาเซิงเรื่อยอยู่เนาะ
นี่แต่เขาจูงค่อยแม่มันใช่
ข้อมันตกบ่แอกตกบ่ เอาพอแล้ว โอ้บักหลาไถนาเป็นนะมึงเนาะ
มันจอมันกระจกนะ
มันจ่อเนาะอันเฮาเอาแกบใส่ไว้หรือแปลงเก่า
ใช่
ดินเฮานี่ พ่อใหญ่ได้ใส่เคมีบ่
ใส่อยู่
โอ้ใส่อยู่บ่หันก็บ่หลายเนาะ
ว่านอันนั้นละว่านผักบุ้ง
แต่ว่าอันนั้นคู่มือนี่ปุ๋ยมันแพงคนก็เฮ็ด
ใส่มูลสัตว์ใส่
ใส่มูลสัตว์ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มาเฮ็ดก็ซอยเข้ามาก็ได้หลายอยู่เด้ ปุ๋ยช่วงนี้มันแพงแห้งไหมแต่มันเป็นจังไดคือแพงแห้ง แต่เก่าสอบละ600 700คู่มือก็เลยเป็น1,400 1,500แล้ว
มันก็ไม่จะมันหรอก
โอ้แถวนี้มีแต่มันไถเบิดเนาะ
มันจะมันแล้วก็มงงมัน
โอ้พี่น้อง ไถนะ
ใส่คลองมุหุ่งมุหุ่ง
โอ้มันก็เข้าง่ายเนาะ ยกล่องยกแรงก็เฮ็ดได้โลด
ชื่อได้ราคามันดิ สู้ค่อยแม่บ่ได้
บ่
เขาที่ให้ฮอด6-7 หมื่นอยู่บ่นี่
บักเถิกนี่บ่
เทือกนี้ล่ะ
มัน
ฮอด70,000นี่ล่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ
มันก็เขาก็อ่านเนื้อบ่ได้อ่านอันได้ลูกได้เต้าเนาะ
นั่นล่ะ
อันที่เป็นควายแบบพ่อพันธุ์ดังๆก็บ่แม่นเนาะอันมันเป็นสายบ้านๆเฮาเนาะ
บ่ สายบาน
มันบ่แม่นสายพ่อพันธุ์แบบดังๆเขาเจ้า ก็เฮ็ดเป็นใหญ่มากเฒ่ามากก็เป็นควายเนื้อ อันยังมีแห้งอยู่ก็เอาไว้ใช้งานแรงงานมันนี่แหละ
มีอย่างเดียวนั่นล่ะ
เออดีอย่างเดียวคือมันไถได้ดี ไปแรงงานมัน พี่ไถในตลาดมันมีขายบ่คุมื้อนี่
มีครับ
โอ้ยังมีอยู่เนาะ
ครับ
โอ้
ซื้อมา
เป็นเหล็กหรือเป็นขาง
มันเป็นข่าง
บ่
คือกันกับ ฟานรถไถใหญ่น่ะนะ
โอ้เป็นแบบผานรถไถใหญ่โลด
เยอะเยอะเยอะ
ยศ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 
อันนี้ มันจะมาเมื่อชุด
โอ้มาเป็นชุดมาเลยเนาะเป็นเหล็กมาเป็นชุดเหล็กมาเลย
เอาไถนี้ตั้งใส่
โอ้มันสำเร็จมาเลย
กันเลย
มันบ่ได้ใส่ไม้คือแต่โบราณเนาะ
บ่
โบราณใส่ไม้เด้ ผาน
มันสิราคา300
โอ้บดชุดมันนี่
ตัวนี้
โอ้ตัวไตมันนี่
นี่เอาตัวนี้มาตั้ง
ตั้งใส่เลย
ขันน็อตตัวนี้
มันมาเทิงผานเลยบ่อันที่ชุดทั้งไตนี่ โอ้มันเป็นสำเร็จมันเป็นเหล็กเนาะแต่ก่อนไม่เป็นผักมันเป็นขางเลยแต่ก่อน
เล็กเล็กเล็กอัน
เออเหล็กผานรถไถ
รถไถ
เออผานรถไถใหญ่ แต่ก่อนนี่มันสิเฮ็ดมาสิเป็นเหล็กขางเป็นรอมาเลยนะเป็นรอมาแล้วแตกเคยเห็นแต่หน่อย
ครับ อันนี้ตำหินขาดพุดได้หิน
โอ้อันนั้นแต่ก่อนแตกเนี่ยมันเป็นเหล็กรอ โอ้อันนี้เป็นผานรถไถใหญ่
ผานรถไถ
เป็นแบบสมัยใหม่เนาะ
เป็นแบบ
แต่เก่าก็ใส่ไม้ทั้งไตเนาะหัวหมูเนาะ
แต่เก่าใช้ได้ปีเดียวก็เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
ปูมุมเขา อันนี้
มันเป็นไถเหล็กแล้วคุณมูล
ได้นี่
บ่ โอ้เป็นไถเหล็ก บ้านเฮาอยู่นี่บ้านหยังตาบ้านเฮาอยู่นี่
บ้านนาเมือง
บ่บ้านนาเมืองเนาะในพื้นที่บ้านนาเมืองพี่น้อง บ้านนาเมือง แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไถอันมันนี่10กว่าปีแล้วหรือไถมาตั้งแต่น้อยพุ่น
20พุ่นล่ะ
โอ้20ปีแล้วเนาะ ใส่มานี่ตลอดบ่เคยใส่บ่ได้ใส่รถจักเที่ย
ใส่พ่อพันพ่อมันแล้วก็ พ่อมันซ้ำแก่นี่ก็เอาออกเอาตัวรองนะ
โอ้ลูกมัน
ลูกตัวที่สี่
นี่ลูกตัวที่สี่แล้ว
ครับ
แม่เพิ่นก็อยู่นี่บ่
น้องอันน่ะน้องเพิ่น
โอ้น้องเพิ่นน้องเพิ่นว่ามันแม่เพิ่นเนาะ
ซุ่มยายซุ่มนั้นน่ะเอาไปแล้ว
ไปเบิดแล้วเหลือแต่น้องนุ่งเพิ่นกับเพิ่น
อายใหญ่
เพิ่นเป็นอ้ายใหญ่หมู่
กับเกิดขึ้นมาอีกก็สองเหมือน
ลูกเพิ่นนี่แหละ
ลูกเพิ่นนี่แหละ
ก็สิแทนเพิ่นเด้อบัดนี้เนาะ
อันนี้ก็ขายคนนี้ก็เอาตัวนั้นฝึกนะ
ตัวนั้นต่อไปเรื่อยๆ
ก็ใครอยู่นะคันจ้างเขาก็เมื่อหลายหน่อย
แม่นแม่นแม่น โอ้ขอบคุณหลายๆได้ตาเด้อผู้ให้ได้เบิ่งให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆลูกหลานมามันเกิดใหม่ใหญ่รุ่นพอได้มาเบิ่ง เนี่ย
มึงควายไถนา
ครับครับครับ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ